ในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับ Roblox ก็มีของฟรีนะครับมาแจกกันอย่างแล้วนะครับ ซึ่งของฟรีคราวนี้ครับอยู่ที่เกมนี้เลยครับ กับในเกมอย่าง ChangiVerse นะครับ ซึ่งเกมเนี้ยต้องบอกว่ามีของฟรีมาแจกนะครับถึง 3 ชิ้นด้วยกัน แต่ว่า 3 ชิ้นนี้ครับมันเป็นปีกนะครับคนละสีกันนะคุณผู้ชมครับ มันมีสีเงิน สีทองแดงแล้วก็สีทองนะครับ ซึ่งวิธีการเก็บคือต้องเก็บนะครับ 5 Golden Butterfly Token เก็บ 5 Golden Butterfly Token นะครับเหรียญ Butterfly นะครับสีทองทั้งหมด 5 ชิ้น ซึ่งมันจะได้ครับแต่ละปีกนะครับตามจำนวนการเก็บนะครับ ถ้าเก็บ 1 อันได้สีทองแดง ถ้าเก็บได้ 3 อันได้สีเงิน ถ้าเก็บได้ 5 อันได้สีทองนะครับ ซึ่งเก็บได้ครับตั้งแต่วันนี้ครับถึงวันที่ 7 นะครับ สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ มีเวลานะครับประมาณ 2 เดือนนะครับใครอยากได้ก็รีบมาเก็บนะคุณผู้ชมครับกับในเกมนี้นะครับ โดยวิธีการทำครับไม่ได้ยากเวอร์นะครับ วิธีการทำคือตามหานะครับเหรียญตรานะครับสีทอง 5 จุด ซึ่งแต่ละจุดเนี่ยครับก็ไม่ได้หายากเวอร์นะเพราะว่ามันไม่ได้สุ่มนะครับอยู่ที่เดิมนะครับ จุดแรกครับอยู่ที่นี่ครับ ตรงนี้งับหน่อยนะครับตรงนี้ ตรงเต็นท์สีฟ้านะครับ หลังกล่องของขวัญสีแดง มันจะมีนี่อยู่ครับ teleport นะครับตรงนี้ กดไปปุ๊บ warp มาครับที่ห้องนี้นะครับ มาเก็บนี่ได้ครับ อันแรก พอเก็บได้ปุ๊บจะได้ครับ สีทองแดงนะครับ ไปชิ้นแรกนะครับ warp กลับนะครับ warp กลับมาปุ๊บมาที่จุดต่อไปครับ จุดต่อไปต้อง warp ไปที่ Airport อันนี้อะไรนะอ่านไม่ถูก Airport บริยะบริวาดมาตรงนี้ warp ไปนะครับปุ๊บโหลดสักครู่หนึ่ง ตอนนี้เราก็มาถึงจุดของ Airport แล้วนะคุณผู้ชมครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันจะมีครับเหรียญตราสีทองนะครับ อยู่ถึง 4 อันเลยนะ จุดแรกครับตรงนี้ครับ นี่ บนหอคอยนี้ครับ มันปีนได้นะครับ ตรงนี้นี่ ปีนมาปุ๊บโดดก้อนเมฆครับ โดดมาโดดดีๆแป๊บหนึ่งคนเยอะ แล้วก็ตรงนี้ นี้โอเค แล้วก็ตรงนี้ครับ นี่ถึงแล้วบนหอคอยจะมีนี่ครับ อันที่2นะครับ นี่ได้มาแล้วนะครับ จุดต่อไปครับมาตรงนี้คุณผู้ชมครับ นี่เดี๋ยวขอเสกก่อนเนาะเสกครับรถโกคาร์ทนะครับ ตรงนี้รอสักครู่หนึ่งโอเคมาแล้วจากนั้นก็มาแถวนี้ครับ ตรงนี้ ผมไม่โชว์ตรงไหนเนาะแป๊บนึงหาก่อน นี่ครับตรงนี้นี่ มันจะเป็นโซนนะครับ Jurassic Mine นะครับ แล้วก็เลี้ยวทางนี้ จะเจอกับแอ่งน้ำอันนึงนะครับ งงแป๊บหนึ่งโอเค ดำน้ำไป ตรงนี้ครับมันจะมีเหมือนตัวสภาพน้ำนะครับ กดที่ปลาดาวตรงนี้ครับ นี่กดไป จะพามาที่เขาวงกตนะครับ ตรงนี้ ซึ่งฉากนี้ต้องหาทางออกนะครับ ว่าไปทางไหนนะครับ ซึ่งผมไม่ชัวร์ว่าไปทางไหนนะครับ เดี๋ยวผมขอเดาก่อนนะครับสุ่มทางก่อนแป๊บนึง เรียบร้อยคุณผู้ชมครับเจอทางออกแล้วนะครับ แล้วก็จะได้นะครับตัวของปีกนะครับสีเงินมานะเพราะว่าอันนี้เหรียญที่3กันนะครับเหลืออีก2เหรียญครับไปต่อนะโอเคตามหาต่อครับข้างนอก เกมนี้บั๊กเยอะนะครับบางจุดอาจจะไม่โหลดเยอะ โอเคเสกรถมาสักครู่หนึ่ง จุดต่อไปครับอยู่แถวเนี้ยครับเดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ นี่ครับตรงนี้คุณผู้ชม ตรงนี้ครับจะมี1จุดนะครับนี่ ปึ๊บลงมาแป๊บ นี่ครับหลังหินนี้ครับจะมีนี่ครับ เป็นเหรียญตราสีทอง1อันนะครับอันที่4แล้วนะครับจุดต่อไปครับให้กดที่แผนที่ตรงนี้นะครับตรงนี้นี่หรือจะไปที่ตรงจุดนี้ก็ได้นะครับนี่กดที่ Terminal 3นะครับเพื่อวาร์ปไปตรงนี้นะครับ กดวาร์ปไป yes มาถึงที่ Terminal 3นะครับตรงนี้เนี่ยจะมี1ชิ้นครับตรงนี้ทางนี้เลยนะครับ ขึ้นบันไดมาตรงนี้เลี้ยวครับทางซ้ายครับตรงพุ่มหญ้าครับจะมีอันหนึ่ง นี่อันสุดท้ายครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ จะได้นะครับเป็นสีทองมานะครับเพราะว่าเราเก็บนะครับครบ5ชิ้นนะคุณผู้ชมครับง่ายๆเท่านี้คุณผู้ชมครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอนะครับจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับผม